ไปถวายผีเลย โอ้โห
โอ้โหปฐมมิสวิส
ด่านนี้นี่ ไม่ถูกโฉลกครับ เล่นสิบออกได้หนึ่งครับด่านนี้ผม <laughs>
อยู่ชั้นบนนะ หาห้องดนตรีกันพี่ เฮ้ย ทำไมไม่เจอเครื่องเลยเนี่ย
ตัวอะไรเอ้ยเครื่องอยู่นี่ครับ
เฮ้ย
เอา สองคนนั้นก็วิ่งตามดากกัน โอ
โอ้ my gosh โอ้
้
my god เฮ้ยปล่อยเครื่องแล้วเครื่องแตก
เออ มาละ
วินวอล์กเหรอ
วินวอล์กวินวอล์กครับ
มุมพี่เห็นสองทาง
ปั่นต่อถ้างั้นถ้ามึงไม่มา
อ้าวหน่วยกู้ภัยกู
หน่วยกู้ภัยโดนนะครับ
แรมโบ้
ไปปั่นตรงกลางครับแล้วเอาล็อกหน้าต่าง What เสียงหัวใจมันบอก
ตัวอะไร
ตรงกลางไม่มีเครื่องครับ
อ๋อตัววินวอล์ก ชัดละ นี่ก็เดินหาเครื่องไปเถอะ กว่าจะเจอ
เออ Spirit of Rambo เมื่อกี้เราปั่นชั้นสองใช่ไหมครับ
ชั้นสองครับ
โอเคผมปั่นชั้นหนึ่งครับห้องพยาบาล
พี่ปั่นอยู่ชั้นสองห้องดนตรี อ้าวเอดา วินวอล์กตามไปไปแล้ว
ฮิว Spirit of Rambo อยู่
ครับช่วยเขาเลย เอดาโดน โดนละมองไม่เห็น
ลมไหนวะไม่เห็นด้วย
ปล่อยมือก็เครื่องแตกอยู่ดี แหวนแล้วเครื่องแตกก็ไม่เป็นไรหรอก ไม่มองไม่เห็นจริงอ๋อด้านล่าง เราทิ้งตัวลงไปช่วยได้
เฝ้าบ่ โอ้ยยืนเฝ้าเลยอะ อะไร ผีกากเอ้าผีล็อกหน้าต่างด้วยบ่เฮ้ย แจ็คเป๊กอะไรดอก
เอดากูโดนยับเลย ขอเจ็บแทน
มันอยู่ชั้นล่าง
ตามพี่มาละ
ไล่ใครอยู่หรือเปล่า
ไอพี่อะไรพี่
เคลียร์
อยู่ด้านนอก
เครื่องสุดท้ายแล้ว
โอ้ยเหี้ยลมไม้ไม่ทัน โอ้เกือบหลุมอีกนิดเดียว
ห้าสิบเปอร์ครับ
มีคนมาช่วย
โอเคครับงั้นผมปั่นเลย
เฮ้ยมีอันนี้ว่ะ มีการเฝ้าว่ะโทษทีว่ะ
เรียบร้อย เจ็ดสิบแล้วครับ
เปิดประตูได้เลยอ่ะอย่างเงี้ย เฮ้ย
แปดสิบ
ช่วย ช่วยดี
เก้าสิบ
ช่วยดีทำไมไม่ช่วย เออสวย Holy shit
เฮ้ย
no one
โนวัน เปิดประตูอยู่ครับ
ไปเลย
เอาเก้าเก้า
เก้าเก้าก็ได้
โอ้ยเจอละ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 
ตามพี่
เจอละเจอละ
ช่วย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 
เจอตัวเทมไฟแล้วครับ เดี๋ยวถอนก่อนก็ได้ ผมอยู่ใกล้อยู่ครับ ได้อยู่เพิ่งเฟสแรก ถอนตัวเทมไฟครับเรียบร้อยครับ
ตามพี่ยับเลย
โอเคครับช่วยเพื่อนละ
ช่วยเลย ฮิโอแลมโบร
ไปไหนล่ะเอามันจะวิ่งไปไหนมานี่
ว่า อะไรอีกคนละ เปิดประตูเลยครับ
โอเคครับ ฝั่งผมมาครับมาเลยครับ
โอ้ยเฮียอยู่เฮียฮิวไม่เต็ม เวรกรรมพี่เจอมัน อ๋อแย่อยู่
บล็อกไหมครับ บล็อกไหมบล็อกไหม
โอ้แย่อยู่ว่ะเฮียพี่มาเจอมันพอดี
โอ้โห
ออกอะไรก็ได้มั้ง ยังไงวะ
มันเปิดไว้เก้าเก้าหมดแล้วอะ เดี๋ยวช่วยได้อยู่ครับ
โอเคโอเค
เปิดเก้าเก้ากันอยู่
เราจะอ้อมมายังไงกัน พยาบาลพี่ดันหมดไอ้เหี้ยโคตรเซ็งเลย
เดี๋ยวเพื่อนกำลังไปช่วยครับ
โอ้เฝ้า ไล่เพื่อนละ ช่วยช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้ ช่วยเลยช่วยเลยเอ้าโอ้ โอ้โอเค ไม่เป็นไร มันใส่กันเฝ้าให้แล้ว
โอเคครับ
แต่แม่งเฝ้าจัดเลย
เดี๋ยวผมไปดึง ผมมีโบโลอยู่
ดึง อ้าวชิบหายละเจ็บฟรี ตอนนี้ไปฮิวกันอีก
ดึงแล้วโบโลแล้ว
ระวังวัน พี่รับให้ละ ไปทางไหนวะเนี่ย เอ้าไอ้เหี้ยแล้วกูหนีมาทางตันเวรละ ต้องไปทางไหนอะ ไม่โอ้เวรกรรมละ
โอ้โห
โอ้แย่อยู่ แลมโบ้ไปไหนวะ
ลัมโบอยู่กับผมครับตรงกลาง
โอเคฮิวอีก How to ช่วยวะเนี่ยกู นี่ก็เฟสสองวะ มามามา ไหนๆก็เล่นอย่างนี้ก็
ฮิวกันก่อนก็ได้ครับ
ใช่ใช่ฮิวแล้วครับ มันเฝ้าจัดเลยอะ
กวนตีนเนี่ยมันเคาะประระฆังไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมึง
How to ช่วยเลยอะ
สองคนมันฮิวกันอยู่ครับ
แย่ละ ต้องไปช่วยตอนนี้ ต้องไปช่วยตอนนี้เพื่อน
มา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 สองคน กำลังอ้อมลงมา
ตันแล้วเร็วเร็ว เร็วเพื่อนจะไม่ไหวแล้ว
ได้ครับได้ได้ได้
พี่เปิดเก้าเก้าพี่เปิดร้อยเลยแหละ
เปิดแล้วครับเปิดเลยเดี๋ยวผม ไดฮาร์ดออก
มามามารับ เอด้าล่ะเอด้าอยู่ไหนลูก
อยู่ข้างบนนะ
เอด้า กระโดดล่มลงมา
ไปออกฝั่งนู้นป่ะ หรือมันโดนไล่อยู่
เนี่ยอยู่กับพี่นี่ผีอยู่กับพี่
โอเคครับ
ออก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 เลย เย้
ผีเฝ้า
ยื้อให้สุดแล้วนะเพื่อน Holy shit ทีมเล่นดีจัดหน่วยกู้ภัย
<laughs>
โอ้ย รับแบบเต็ม stream เลย โอ้สี่หมื่นหกเอด้าวองดูดิเฮ้ยสี่หมื่นเก้า โคตรแบก skill อะไรบ้างวะ
เนี่ย